นุกไหมทัวร์นี้พี่แจ็คได้มาพาก
มา อีวอส
สนุกครับ
พอมาเปรียบเทียบกับทัวร์ที่แล้วที่เป็น survival แล้วเป็นไงความแตกต่างอารมณ์
โจนะโมชิ
ก็ ทัวร์นั้นได้ภาควันหนึ่งก็รู้สึกยังเกรงๆอยู่
ก็อตคูดออเรดี้นะวันนี้ออเรดี้ลงแทนทางด้านของเกตนะครับ
พอมาภาครายการนี้ก็รู้สึกดีขึ้น
ก็ผัดๆกันลงเนาะ
ยิ่งได้ภาคกับพี่ไบร์ทนี่คือแบบ
อ๋อ
โหมืออาชีพมากเลย
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ
อย่าชมผมเยอะครับผมก็เด็กกระโปรงคนนึง
ไม่น่าใช่แล้วฮะ
<laughs> เดี๋ยวรอมาดูในรายการการแข่งขันครับตรงนี้ครับ
ครับ
EVOS Phoenix เจอกับ E Arena EVOS Phoenix เข้ารอบไปแล้วนะแต่ E Arena นี่ก็ลุ้นที่จะรอเข้ารอบเหมือนกันถ้าเกิดชนะ EVOS Phoenix ตรงนี้ได้น่าจะมีโอกาสเพิ่มขึ้นครับเป็น Already ที่น็อกดาวน์ตัวออทัสไปก่อนหายไปเหลือแค่โปเต้ครับผมพูนะตรงนี้กำลังจะตามไปด้วยครับ
โหไอ้เฮียคูดนัวสามคนน่ะคิดดูดิ ไอ้คูดนัวสามอ่ะโอ้โห ไอ้คูดเวอร์ เฮ้ยไอ้คูดนัวสาม
ดวลกันขนาดนี้ครับในตัวพิทอลราวครับพี่แจ็คครับ
เฮ้ย
โหแล้วจะชนะทางด้านของ EVOS นี่ยากมากเลยนะทางด้านของ
ครับ
EVOS ครับ
โหไอ้คูดนัวไอ้คูด
เรามาแบบแต่งตัวแบบเป็นฉลามเลยครับทางด้านโจนะ
หมุนโคโน่สามอ่ะเมื่อคืนนี้มันฝึกหมุนโคโน่กันนะ
ถูกต้องมาเป็นแบบฉลามเดือดเลยนะ
โหแม่งแบบ
เขาเสื้อเสือขาวไงเสือขาว
โหยแบบสุดจัดไอ้คูดช็อตตะกี้นะ
แต่นี่มาเป็นฉลามขาวแทน
มันหมุนไก่ออเรดี้อ่ะทั้งคืนน่ะเมื่อคืนเนี้ย
ในเรื่องของ Clash Squad เนี่ยในแต่ละ map นี่มันแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนครับพี่แจ็คครับ
นั่งหมุน นั่งซ้อมหมุนหมุนโคโน่กันอะ
ก็มันก็จะมีฝั่งที่ได้เปรียบเสียเปรียบ
หมุนแบบเปิดโคโน่แล้ว
ครับ
ครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่ความเข้าใจในการเล่นว่า
ก็มาหมุนยิงกันยิงกันยิงกันน่ะ
อืม
เราจะอยู่ในเหลี่ยมไหนถึงจะปาระเบิดได้ดีหรือว่าจะปาระเบิดได้ถึงตรงไหนได้บ้างครับก็อยู่ที่ความเข้าใจของผู้เล่นครับ
ครับ อืม แล้วก็เป็นการฝึกการปะทะด้วยเนาะ
ใช่ครับ
เพราะว่าในโหมด Survival เนี่ยก็จะมีการปะทะในแต่ละมุมของแผนที่แบบนี้เลยครับในแต่ละพื้นที่
คูดเอาจัดมันหมุนสวยถึงมันจะได้คิวน้อยอะไรก็ช่างอะผมอยากให้ดูมันทำจังหวะนะ
ก็เป็นหนึ่งโหมดที่ฝึกกันได้ครับสามารถทำให้เล่นในเรื่องของ Survival เก่งขึ้นด้วย
มันทำจังหวะให้เพื่อนได้ดีมากๆเลยคูดอะ
คือต้องบอกว่า บางทีมเนี่ยเล่นโหมดนี้เก่งแ
จัง
ครับ
ต่ตรงกันข้ามอาจจะไม่ได้ชำนาญในการโดดร่มในการเอาชีวิตรอดเพื่อที่จะปิดบูย่าก็ได้
อืม
ครับแต่ก็เป็น
ก็ต้องฝึกให้เก่งทุกอย่าง
โห
อีกหนึ่งโหมดที่ทำให้ผู้เล่น
เชี่ยคูดเมื่อกี้นี้แบบหมุน
สามารถเข้ามาพัฒนาฝีมือหรือ skill play ได้
ครับแล้วเรื่อง Chargebuster ที่เพิ่มเข้ามาล่ะพี่แจ็ค
ใช่ครับใช่ครับคูดเปลี่ยนชื่อ
ก็เป็นอีกหนึ่งปืนครับที่สามารถทำ damage ได้ค่อนข้างเยอะและเป็น combo เดียวกันกับที่ถ้าเกิดเราใช้กับไฮยาโตะครับ
ครับ
ไฮยาโตะเป็น skill ที่ทำให้เราสามารถทำ damage ได้แรงขึ้นถ้าเกิดเลือดเราน้อยลง
อืม ใช่
ครับก็เรียกได้ว่าเป็น combo คู่กับ Charge Buster ไปแล้วตอนนี้ทางด้านออกัส knock down ไปก่อนแล้วครับ
ใช่ครับจากระเบิดตัวเจ้านาครับที่ปาเข้าไปเช็คเมื่อสักครู่ครับเจ้านาก็ยังคงเป็นอีกหนึ่งคนที่ร้อนแรงไม่เสื่อมไม่คลายนะเจอโปเตเต้ตรงนี้แต่พลาดไปก่อนครับเจอทางด้านพูนาปาระเบิดเข้ามาใส่ออกัสเก็บตัวออเรดี้ได้ด้วยครับส่วนกลับมาตอนนี้จำนวนคนกลายเป็นอีรีนาที่ยังครบอยู่ส่วนอีโวฟินิกเหลือแค่ 2คนแล้วครับ
เฮ้ย เฮียดาวสองเลย เขาโลหมดเลยนะ
มีโอกาสที่จะพลิกกลับมา 1-1 เหมือนกันฮะลิมิตคุมอยู่ในบริเวณโซนท้ายโกดังโมชิฝืนอยู่แต่โดนน็อกดาวน์ไปเหลือแค่กอดคูคนเดียวที่เล่นอยู่ในพื้นที่ทางด้านล่างครับโอกาสพลิกกลับมาเนี่ยถามว่ามีไหมมันก็ยังพอมีนะพี่แจ็คนะ
เรียบร้อย
ใช่ครับ
แต่ว่าต้องดูเลือดด้วยครับคือลิมิตพูนาโปเตเต้เนี่ยโอ้มา4คนแล้วไปชุบกลับมาหมดแล้วครับ
โหแล้วเป็นก็อตคูดที่เหลืออยู่ครับก็อตคูดนี่เป็น
คาชยาก
MVP ระดับ World มาก่อนด้วยครับ
ครับ เพิ่งได้ถ่ายรายการกับน้องไปด้วยนะ
ใช่ฮะ
ก็ยังคงเก่งกาจไม่มีเสื่อมคลายนะครับกอดคูด
ใช่ครับเราโดน 4-1 แบบนี้นี่ก็สู้ยากอยู่เหมือนกันนะ มาเฟียไม่กลัวฮะ
ครับกลัวอะไรครับ
กลัว มาเยอะครับ
มาเยอะไม่กลัวครับ กลัวอะไรครับ
ไม่ได้คิดไว้ฮะ
ครับผม
<laughs>
ส่งให้
เค1-1
มาเฟียไม่กลัวนะผมกลัวไม่มา
เกมไม่จบจะเพิ่งนักสนทหาร
ครับ
กลัวพี่แจ็คไม่มา
เมื่อกี้แม่งแบบ
เอามาครับมาต้องมาครับต้องมา
ต้องมาพากด้วยกันนะครับ
เราเปิดน็อกดาวน์หนึ่งนะไปเสีย
แล้วเป็นอีอารีนาที่ตีเสมอมาค่อนข้างเร็วครับ
ครับ ใช่แต่บางคนนี่ไม่กลัวมาเยอะไม่กลัวมาเฟียนะ
กลัวอะไรครับ
กลัวภรรยานะครับ
อ๋อ อันนั้นเป็นพี่ใบหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผมช่วงนี้เริ่มกลัวๆแล้วเหมือนกันพี่แจ็คกลัวไหมฮะภรรยา
อ๋อ ผมโสดครับไม่มีครับ
อุ้ยใช่เหรอครับ
ใช่ฮะ
ก็ติดต่อเข้ามาได้087567ตืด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  ติดต่อเข้ามาได้
ครับ
ใช่ไหมครับ เป็นยังไงบ้างฮะในบรรยากาศซีซั่นนี้
มา
ของซีซั่น7เนี่ยที่กำลังจะเริ่ม
ก็น่าสนใจอยู่หลายทีมครับไม่ว่าจะเป็นนิกมาหรือว่าเป็นอีอารีนาหรือว่า
ครับ
evos คือทุกทีมเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นมีการเสริมผู้เล่นเข้ามามีการโยกย้ายทีมมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น
ครับ
ก็เลยทำให้ความสนุกของ Free Fire Pro League เนี่ยมันประมาณนี้ก็คือเราจะได้ติดตามทีมที่เราเชียร์อยู่แล้วแล้วทีมที่เราเชียร์อยู่แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น
ดู EA ใส่เสื้อมาใส่เสื้อฟินิกฟอร์สมาทั้งทีมเลยปะ
แล้วเราต้องมารอดูว่าฟอร์มของทีมที่เราชอบทีมที่เรารักจะเป็นยังไงในการเปลี่ยนแปลงผู้เล่น
จริงๆถามว่าผมรู้จักพวกมันไหมผมรู้จักพวกมันดีเลยนะเอน่าเนี่ยไอออกัสเนี่ยไอโปเตเต้เนี่ยผมบอกให้
โดยเฉพาะผู้เล่นหน้าใหม่นะหลายๆทีมที่เข้ามาก็นี่น่าจับตามองเหมือนกัน เริ่มต้นกันในเกมที่ 3 ครับหลังจากที่เสมอกันมา
แต่ผมไม่ได้อ่อนให้น้องมันแน่นอนนะผมบอกไว้เลย
1-1 ราวครับอีโวฟินิกเจอกับอีอารีนาครับ
ผมบอกผมไม่ได้อ่อนให้มันแน่ไม่มีทางผมเต็มที่อ่ะผมบอกให้
ตัวของก๊อตคูดครับ เมื่อสักครู่เหลือคนเดียวแต่ว่าพลิกกลับมาไม่ได้จริงๆอุ้ยแต่ปาระเบิดใส่ตรงนี้จากภูนะได้พูโมชิก่อนครับ
ไอชิดาวอีกแล้ว
หายไปสำหรับโมชิครับตัวของ EVOS ฟินิกนี่เหมือนเขาจะเล่นกระจายกระจายกันเหมือนกันนะ
ครับทางด้านของ EVOS ตอนนี้เหลือแค่2คนแล้วครับอีอารีนาเหลือ3เลยครับ
ครับ ใช่ครับออกัสมีโอกาสที่จะโดนชุบขึ้นมาด้วยครับ น่าจะกลับมาได้ครบ4ได้ไม่ช้าแต่ว่าโปเตเต้ในจังหวะที่จะไปชุบตรงนี้ก็โดนไปเหมือนกันครับ
เฮ้ยเขาดาวสองแล้วโจสวยเหลือคนเดียวน้อง
โอลิมิตกับภูนะลิมิตก็ไปเหลือคาตานะภูนะเอาการฟื้นขึ้นมาได้แล้วตอนนี้กลายเป็น 2-2 ครับกลายเป็นตัวอีโวฟินิกที่ตามเข้ามาปิดที่ตรงนี้แล้วกอดคูดแม่นเหลือเกินกอดคูดแม่นเหลือเกินกับปืนตรงนี้ที่ใส่เข้าไปภูนะน็อกไป1 คนแล้วออกการยังออกมาตัดกอดคูดได้ในจังหวะที่กอดคูดกำลังพันยาอยู่ครับเหลือแค่โจนะคนเดียวครับตอนนี้
คูดเอาหน่อยคูดเอาหน่อย เออเหลือตัวเดียว วิ โจ เฮ้ย
และโจนะพยายามจะขยับเข้ามาแล้วกลายเป็นว่าอีอารีนาชุบกันกลับขึ้นมาได้ครับแต่ว่า EVOS ชุบไม่ได้แล้วครับโจนะต้องเล่นแล้วครับในขณะเดียวกันที่อีอารีนาเหลือ2คนแล้วได้พันยาด้วย
ครับ
ถ้าแบบนี้ได้พันยานี่โจนะอาจจะสู้ยากแล้วครับเพราะว่า
สู้ยากเลย
ใช่ครับ
ทางด้านของอีอารีนาเริ่มพร้อมแล้วครับ
ตัวพื้นที่เมื่อสักครู่นี้โจนาไม่ได้ใกล้เคียงกับการไปชุบได้ด้วยนะ
ใช่ครับ
มันอยู่คนละมุมครับก็ที่เหลือต้องคลัตช์เท่านั้นครับ สถานการณ์เริ่มไม่สู้ดีในราว2ราว3ก็ไอโวฟินิกและอีอารีนาเจอตรงนี้สะบัดใส่ตัวโจนาเข้าไปเข้าหัวเลยแล้วแก่ไป
โจปาระเบิดผิด โอ้โห
2-1 ครับ
เอาแล้วครับเป็นสกอร์ที่
ไม่ตอนเหลือสองนะทำไมไม่รีบไปปิดไอตอนเราเหลือสองไม่รีบวิ่งเข้าไปปิดกันวะ
ไม่ได้คิดมาก่อนด้วยว่าอีอารีนาจะได้นำทางด้านของอีวอสฟินิกแต่ทุกอย่างมันก็เกิดขึ้นได้กับการแข่งขัน แบบนี้ครับ
ถูกต้องครับ Elite Squad 2022 นะครับไม่เป็นไรมันแค่ราวเดียว
ครับ
แฟนๆ EVOS Phoenix ก็ยังสามารถให้กำลังใจกันได้อยู่รวมถึงแฟนๆ E Arena ด้วย
โอ้ยกูปวดหัวชิบหายเลย
ใช่ครับ
เพราะจริงๆถ้าเกิดพูดถึงดีกรีทั้ง EVOS Phoenix แล้วก็ E Arena เนี่ยก็เป็นระดับดีกรีแชมป์ทั้งคู่
ใช่ครับ
นะครับในเรื่องของระดับลีกครับ
ถึงแม้ว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นใหม่นะครับทางด้านของอีอารีนาแต่สุดท้ายอีอารีนาก็ยังคงความเป็นอีอารีนาอยู่
มันต้องรีบเข้าไปปิดนะเมื่อกี้ปล่อยคูดยืนอยู่ข้างในคนเดียวไง
ถูกต้อง
ครับ
นะครับ ไม่มีใครมาพลากสิ่งนี้ไปจากพวกเขาได้ครับกับแผนที่นี้ครับคาตูริติว่าครับ เป็นพื้นที่ที่คุม high ground ได้ก็ได้เปรียบนะแต่เหมือนมันจะมีบ้านที่มีชั้น2อยู่ประมาณ2หลังนะครับตรงนี้
ครับ ก็สามารถขึ้นไปบนหลังคาได้ทุกอย่างเลยนะทางด้านของแบบนี้ครับ
โอ้โห
อ้าวแล้วออเรดี้ไปโดนก่อนเลยครับเจอออกัสยิงก่อนครับ
เฮ้ยทำไมมาเล่นกันอย่างเงี้ยวันเนี้ย
แล้วทางด้านของลิมิตโดนโมชิล็อกค้างอยู่โมชิได้ไหลมาตรงนี้ครับลิมิตเกือบจะร่วงแต่ว่ายังถอยกลับเข้าไปได้สกายเลอร์พัง ice wall ให้ส่งให้แบบนี้กลางไว้รอไว้แล้วครับตัวลิมิตครับ
ออเรดี้ก็เล่นไม่ได้
โแล้วออเรดี้นี่ล้มแบบ ชุบไม่ได้ด้วยต้องเสีย
ใช่ครับ
สวยโจ้
ไปก่อนเลยแล้ว trade กลับคืนมาได้ครับทางด้านของ evos ไปได้ภูนะมาครับอ้าวแล้วตอนนี้ทางด้านของภูนะน่าจะชุบไม่ได้แล้วปาระเบิดไปซ้ำเลยครับ
เรียบร้อยครับตรงนี้ตัวโจนาฮะไม่ยอมให้มีการชุบใดๆเกิดขึ้นกับชาบัตเตอร์นะอย่างที่บอกไปพอเสริมเข้ามาเนี่ยมันเป็นปืนที่จริงๆก็สามารถพลิกเกมได้เลยนะครับ
ใช่ครับยิ่ง combo กับไฮยาโตะนี่ยิ่งแรงฮะ
กอดคูนหลบไปเล่นในบริเวณต้นไม้ตรงนี้แต่ว่าพื้นที่เหลือน้อยแล้วครับมีโปเตเต้กับออกัสช่วยกันยิงอยู่คนละมุมกำลัง cross กันอยู่ในขณะเดียวกันอีโวตกำลังวิ่งมาจากทางซ้ายกอดคูนกับระเบิดลูกนี้ครับกำไว้ก่อนครับจะได้มีโอกาสมาหรือเปล่าแต่ว่าทางด้านโจนามาเอาทางด้านหลังให้ครับในช่วงเวลาที่เอลีนาไปเสียเวลามากเกินไปครับกอดคูนแล้วโจนาชาร์จกดหน้าไปอีกหนึ่งลูกตรงนี้เจอออกัสมายังไม่โดนเท่าไหร่ครับโจนา
สวย โจ้เอาหน่อยน้อง โจ้ เออ โหยโจ้ชาร์จไม่ถูก
เลือดยังเยอะอยู่แล้วชาร์จหนึ่งรอบตรงนี้ได้ครับเหลือแค่ลิมิตคนเดียวที่ไปคุมพื้นที่วงนอกด้วย
โจ้สวย ระเบิดหลัง
sniper ครับ
โอ้แล้วลิมิตตอนนี้เหลือคนเดียวแล้วทางด้านออกัสที่ล้มอยู่ก็ไม่ได้ดึงแล้วโดนซ้ำออกไปครับแล้วทางด้านของ evos เหลือ2คนเลยกลับตนกันข้ามกับเกมเมื่อกี้นะเกมเมื่อกี้
ครับ
evos เหลือคนเดียวครับโจนะ โอ้แล้วเกมนี้เป็นเอรีนาเหลือคนเดียวครับ
โหเฮีย
evos เหลือ 2 กันเลยทีเดียวครับแล้วเป็นโมชิกับโจนะครับโมชิกับโจนะนี่เป็นมือสไนทั้ง2คนด้วย
โจ้ 6 คิวอีกแล้ว
ครับ
แต่ถามว่าในเรื่องพื้นที่ลิมิตก็ยังพอมีอยู่เนาะ
ใช่ครับ
เวลาที่วงจะบีบมาถ้าตัดได้ก่อนในระหว่างทางที่อีวอฟินิกกำลังเคลื่อนย้าย position มา1คนเนี่ย ฝั่งเอไลน่าก็มีลุ้นครับ
จริงฮะ แล้วขยับเข้ามาแล้วครับทางด้านโมชิครับแล้วโจนะพยายามขยับตามมาแล้วโดนกดไปไม่โดนครับ
พลาดครับ เมนแรกพลาดไปแล้วครับโมชิอ่ะเราได้
สวยแยกเล่น
cross แบบนี้ลำบากแล้วครับตัวของลิมิต
เจาะไอ้วอยให้เพื่อน
ice wall มัน
สวย
ไอวอลเหลือลูกสุดท้ายครับตอนนี้แต่ว่าวงก็เริ่มบีบเข้ามาเรื่อยๆครับ
จะแตก แล้วติดตัวของ airdrop แต่ไม่มีปัญหา
สวย
เรียบร้อยฮะ
คือพอไปพลาด first shot นัดแรกก็จบเลยเนาะเพราะว่าตัวของอีวอฟินิกก็อ้อมซ้ายอ้อมขวาได้นะครับ
ครับ ใช่ฮะ
ยืน cross กันไม่มีมุมให้หลบแล้วฮะ
ไอ้ดอยกู
คือจริงๆถ้าเมื่อสักครู่จ่าย damage ให้กับทางด้านของโจนะไปก็อาจจะทำให้โจนะเสีย timing แล้วได้เล่นต่อได้นานขึ้น แต่เมื่อกี้ยิงพลาดไปหน่อยครับทำให้ทางด้านของ
ครับ
evos cross ตำแหน่งมาและปิดงานได้เลย
ก็ต้องชมเรื่องของ EVOS Phoenix ด้วยในเรื่องของการหลบได้นะจังหวะเมื่อสักครู่มีจังหวะการกระโดดการเคลื่อนที่ด้วยคือรู้ว่าเขาน่าจะยิงมาในจังหวะนั้นแหละ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับคือตัดสินใจฉีกออกมา
ก็เอาตัวรอดก่อนดีกว่าครับ
เพื่อที่จะล่อให้เพื่อนอ้อมไปอีกทางหนึ่ง ครับ
ปิดมุมได้ก็เรียบร้อยเลยครับ เรื่องพวกนี้ก็เป็นเรื่องของพื้นฐานแต่ว่าสำหรับนักแข่งพวกนี้มันอยู่ในสายเลือดแล้วนะ
ใช่ครับ ครับ
ว่าจังหวะการเล่นต้องเล่นอะไรยังไงครับพี่แจ๊คครับ
โหไอชิ
ใช่ครับยิ่งเป็น EVOS Phoenix ด้วยนี่โอ้โห จริงๆ World Series ที่ผ่านมาเนี่ย EVOS Phoenix เนี่ยก็ผลงานดีมากๆเลยนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่าเกมสุดท้ายเท่านั้นเองที่เขาพลาดแค่เกมเดียวเกมสุดท้ายก็เลยทำให้เขาพลาดแชมป์ไปครับ
ถูกต้องครับอันนี้คือสำหรับใครที่จะเป็นแชมป์ด้วยนะ
ไม่ พูดตอกย้ำผมอีกพี่แจ๊ด
ครับ
คุณก็ต้องเก็บให้ทุกรายละเอียดนะครับ
ครับ
ต้องทำให้ดีจนถึงหยดสุดท้ายจริงๆนะครับ EVOS Phoenix กับเออารีนาครับในราวที่5ตรงนี้หลังจากเสมอกันมา 2-2 ครับ EVOS Phoenix ไล่ตามมาได้ครับ
สกอร์ตอนนี้เสมอกัน 2-2 แล้วตอนนี้ทางด้านของ evos กับเอรีนายังไม่มีใครล้มฮะ
ครับ
เป็นการเซตพื้นที่กันนะแบ่งพื้นที่กันเล่นอยู่ครับยังไม่มีใครขยับเข้าไปชิดเพชร
โอ้โหแล้วระเบิด
สวย
ปาระเบิดไปเปิดน็อกมาได้ครับภูนะ
ไอ้โจ้
มันเลี้ยวเหมือนแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะจังหวะนี้นะครับแต่ว่าโจนาก็ทำได้แล้วปาระเบิดน็อกเก็บทันทีตรงนี้โปเตเต้หายด้วยครับ
เชโจ้แม่ง ระเบิดสายโค้ง ไอ้โจ้ ไอ้โจ้ระเบิดสายโค้ง
นั่นก็คูไปรูดมา
ปั่นสายก้อย
แล้วตัวลิมิตมีมุมจะเล่นเหมือนกันแต่ว่ากอคูก็ถอยกลับเข้าไปได้ครับหลังจากไอวอลโดนพังทลายด้วยสกายเลอร์ฮะ
ไอ้โจ้ปั่นระเบิดสายก้อย
เหลือ2คนแล้วครับทางด้านของอีรีน่าหายแบบนี้จะรับมือยังไงฮะ evos ครบ4แบบนี้โอ้โหเต็มระบบเลยครับ
ครับ
พี่แจ๊ด
ได้คุมพื้นที่ทางด้านบนก็จริงครับ
พี่แจ๊ดบอกอีบทเต็มระบบ
แต่ถ้าเกิดเปิดน้องไม่ได้ก็เป็นแบบนี้ครับกอคูกระโดดจัดให้ครับ
โอ้โหเรียบร้อย จะ พี่คุดจัดให้ซะ
ได้ไปหนึ่งแล้วจบเลยตรงนี้แซงแล้วครับบิวฟินิกซ์3-2ครับ
เอาแล้ว evos ฟินิกตอนนี้เครื่องติดแล้วฮะแล้วหยุดยากด้วยนะเครื่องรุ่นนี้ครับ
ก็ยังลุ้นที่จะเข้าเป็นอันดับหนึ่งของกลุ่มอยู่นะอีโวฟินิกซ์ถ้าเกิดเอาชนะในแมตช์นี้ได้จริงๆนะครับได้2เกมจากเอรีนาเนี่ย3แต้มตรงนี้เพียงพอที่จะส่งเขาให้ได้เป็นจ่าฝูงครับส่วนเอรีนายังลุ้นๆอยู่คืออย่างน้อยควรจะแบ่งแต้มให้ได้สัก1แต้มหรือไม่ก็ชนะตัวเอรีนาตัวของอีโวฟินิกซ์ไปเลยครับ
พี่แจ๊ด พี่แจ๊ดก็บอก พูดไม่เข้าหูไม่ให้ผมหยอกเล่นเฉยๆผมไม่ได้มีอะไรกับแก
ถ้าเกิดชนะได้ก็เข้ารอบแน่นอนก็คือจะกอดคอไปกับอีโวฟินิกซ์เลย
ก็ ผม อันนี้เฉยๆผมแกแซวกันเฉย
แต่ถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็เสียวๆหน่อยนะครับสำหรับทีมอื่นๆที่อยู่ในกลุ่มก็ยังมีลุ้นอยู่
ๆผมไม่ได้มีอะไรกับใครนะผมบอกไว้ก่อนนะ
ขยับมายังหนึ่งคนครับตรงนี้ครับทางด้านยูฟินิกซ์อยู่ครับแล้วโอ้โหจ่าย damage ได้ก่อนเลยครับทางด้านของโปลิเต้นี่เจ็บหนักเลยต้องเสียยาไปถึงกับ2กล่องเลยทีเดียวครับ
อย่าเอาผมไปอันนี้ อย่าเอาผมไป หาศัตรูเลยผมขอร้องละคนดู ผมไม่เคยทะตั้งแต่ผมอยู่มาดูดิผมเคยทะเลาะกับใครเปล่า
ทางด้านของลิมิตพยายามขยับขึ้นมาอยู่ด้านบนครับ vision ค่อนข้างดีครับมุมค่อนข้างสูงเลยครับแล้วไปโดนระเบิดอีก1 คนครับทางด้านของภูนะ
คนดูไม่เคยเห็นผมทะเลาะกับใครเลยใช่ไหมล่ะ สวย ขอให้ดีน้อง
โอ้ทางด้านของ evos นี่ยังไม่โดน damage เลยนะแต่เป็นทางด้านของอีอารีนานี่เจ็บหนักไป 2-3 คนแล้วครับตอนนี้
มีชาร์บัตเตอร์ก็จริงครับ already แต่ว่ามุมที่จะเล่นตรงนี้มันไม่มีเลยครับ
เราได้โซนพื้นที่
อย่างน้อยในแง่ของการคุมพื้นที่เนี่ย
ก็ยังชั่ว
ก็เป็นอีโวที่ดูดีกว่าอยู่ดี <laughs> ได้คุมในพื้นที่วงตรงนี้ครับ
ใช่ฮะ ด้วยประสบการณ์ที่มากของเขาครับแล้วโดนสวนกลับมาล่วงเหมือนกันนะครับโมชิครับ
โอ้ ย แต่โดนเปิดเฟิร์นน็อกไปก่อนครับ ตัวเอรีนาก็กระจายแล้วกำลังไหลเข้าพื้นที่คืนอยู่เหมือนกันครับมีหนึ่งคนที่เล่นอยู่วงนอกนะฝั่งอีโวฟินิก
ชุบได้
already ตรงนี้มาเอ้ากลายว่าพยายามจะเข้ามาชุบโมชิแต่ว่าเสียตาไปด้วยครับเหลือคาตานะโจดาคนหนึ่งที่เล่นอยู่วงนอกแล้วครับตอนนี้ยารีน่า
โอ้โห เรียบร้อยเลย เสียเหลี่ยมเขาจัดเลยอะ ไอชิเอ
กระต่ายคลั่งตรง้นี้กำลังคำรามเหมือนกันครับแล้วโจนาไหลเข้ามาอยู่ในบริเวณพื้นที่ตรงกลางครับเข้าไปล้อมจับกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเจอ4-1แบบนี้โจนะความหวังที่จะคลัตช์กลับมามันอาจจะยากเกินไปลูดกดได้แค่น็อกแค่หนึ่งเท่านั้นสุดท้ายต้องถวายไปครับ
ย
โอ้จากการที่จะต้องไปชุบออเรดี้1คนนะทำให้เสียเพิ่มอีก2คนเท่ากับว่าเหลือคนเดียวแล้วสู้ยากเลยครับทางของอีวอตครับ
คือตอนแรกที่ดู minimap เนี่ยในเรื่องของการคุมพื้นที่อีวอฟินิกเข้าวงได้ก่อนนะเข้ามาในพื้นที่ได้ก่อนครับส่วนเอรีนาเลือกที่จะกระจายล้อมไปรอบๆ
ไอชิไม่ใช่นั้นไอชิ ปวดหัวเลยไอชิเล่นเนี่ย
ใช่ฮะ
แล้วจังหวะที่พยายามมาชุบเนี่ยดันโดนซ้ำอีกคนพี่แจ๊คครับ
ใช่ครับ โอ้แล้วออเรดี้นี่เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่น่าสนใจนะในการโยกย้ายมาอยู่กับ
เล่นลำบากเลย
evos ครับทางของออเรดี้ครับ
ครับ
ออเรดี้นี่ก็เป็นแชมป์ประเทศไทยโปรลีกซีซั่น5ด้วยนะ ครับตอนนี้ย้ายมาอยู่กับเสือขาวตอนนี้ก็
ครับ
ยิ่งเพิ่มความแกร่งเข้าไปอีก
แล้วถามว่าอยู่ทีมไหนก็ทีมนี้แหละ
ครับ
นะฮะเอาเลยดิทีมที่เขาเจอเนี่ยนะ
ใช่ฮะ
ก่อนหน้านี้ครับ ตัวของ EVOS ขยับแนวกว้างขึ้นครับ
มีการปล่อยโดรนมาครับเอรีนาครับแต่ว่าโดรนพังไปเป็นที่เรียบร้อยแต่ก็ทำให้ได้เห็นตำแหน่งของ
เซ็ง
EVOS ได้ชัดเจนครับว่าอยู่ตรงไหนบ้างแล้วครับตอนนี้
ครับ
ไม่ชี้ดรอปว่ะ 4-4 อะ
อีโวฟินิก ตรงนี้โมชิครับค่อยๆอุ้ย นึกว่าจะล่วงนะ ยังไต่ข้ามมาได้ครับ
ครับ
แล้วก็คุโผล่มาหนึ่งหัวครับลิมิต
ค่อนข้างคล่องตัว
จัดให้ครับ
โอ้ยเราสู้เขาไม่ได้นะเนี่ย
แล้วอีวอสเหลือ 3แล้วครับตอนนี้ทางด้านของลิมิตจัดให้ได้มา 1ครับ
นี่ผมไม่ได้อ่อนให้อะไรเลยนะ
คือในแง่ของการปะทะในโอเวอร์ฟินิกจังหวะเอาตัวรอด 2-1 3-1 อะไรเงี้ยทำได้ดีนะแต่พอเป็นเรื่องการคุมพื้นที่หรือว่าการดักตัดก่อนนี่กลายเป็นเอรีนาทำได้ก่อนหลายครั้งในวันนี้นะครับ
ไม่ใช่ว่าเราจะเก่งนะผมบอกให้เลยนะ ทีมเราอะ
ใช่ครับต้องบอกว่า EVOS นี่ skill play ค่อนข้างสูงในการที่จะเอาตัวรอดครับ
ครับ
แต่ว่าเอรีนาน่าจะทำการบ้านกันมาค่อนข้างหนักในการที่จะต้องเตรียมมารับมือกับทีมใหญ่
เพราะว่าเจ้าตัวก็อยากที่จะเข้ารอบด้วยแหละครับเอรีนา
ใช่ครับรูปแบบการเล่นก็เลยหลากหลาย
ได้มาสัก ใช่ได้มาสักหนึ่งแต้มก่อนนี่โอกาสเข้ารอบก็สูงนะตัวเอรีนา
ใช่ครับ
แล้วเจอกับโอ้โหออเรดี้เมื่อสักครู่นี้โดนล็อกขาดไปแล้วนะครับตำแหน่งตรงนี้
เข้าไม่ได้
ไอวอลพังแต่ยังถอยออกไปได้ครับไม่เสียชีวิตแต่วงกำลังจะบีบครับนะตอนนี้ครับ
เซตระเบิดไปลูกนี้ยังไม่โดนครับแล้วทางด้านของพื้นที่ EVOS นี่เสียเปรียบจัดๆเลยแล้วล่วงไปอีก1คนครับตอนนี้เหลือโมชิคนเดียวแล้วครับ
จากระเบิดนะครับตรงนี้ออกัสเก็บไปได้แล้วโปเตเต้ไปซ้ำเก็บโจนามาเหลือแค่โมชิคนเดียวเจอก็โอ้ยแต่ว่ายิงใส่ตรงนี้โมชิได้โปเตเต้มาเหมือนกันครับในจังหวะ quick scope มาโมชิพยายามจะเล่นในบริเวณพื้นล่างไปดีที่สุดครับมีหนึ่งคนกำลังจะอ้อมบ้านมาโมชิ รู้อยู่แล้วครับต้องดูว่าจะพยายามเก็บ kill ไหมแต่ว่ายิงซ้ำศพตรงนี้แล้วกลายว่ามันพลาดไปหลายนัดเหมือนกันครับ พูนะอ้อมมาแล้วลูดใส่จบเลยครับไม่ได้ kill ด้วยครับตรงนี้โมชิ
โอ้เยอะเกินครับ4คนครับแต่ก็ถือว่าโดดเด่นนะในการที่เปิดน็อกไปได้2คนครับต้องบอกว่าทางด้านของโมชิเนี่ย เคยอยู่ทีม JL มาก่อนแล้วเคยได้แชมป์
ครับ
Elite Squad 2 ซีซั่นเลยนะครับ
ครับผม
แล้วกลายมาอยู่ EVOS ตอนนี้นี่ไม่รู้ว่าจะยังได้แชมป์ติดกันหรือเปล่า3ซีซั่น Elite Squad ของเขา
ผมว่าซีซั่นนี้เดาแชมป์ยากมาก
ครับ
ตัว Elite Squad นะครับ
ไม่ได้เต็งอะไรเลยทีมกูเล่นหนีไอ้
ใช่ครับมีหลายทีมที่น่าสนใจเลยครับ
แล้วก็ทุกๆทีมเนี่ยยิ่งพอตอนนี้มาถึง
เหี้ย
FIFA Pro League ซีซั่น7เนี่ยแต่ละทีมก็พัฒนากันมาเรื่อยๆนะ
ครับ
ตัวระบบระเบียบนะครับความเป็น e-sport ที่มันเพิ่มมากขึ้นครับ ตอนนี้มีโลโก้ใหม่ด้วยสวยงามเลย FIFA
ใช่ครับ
ครับ ครบรอบ5 ปีโอ้โหโมชิโอ้โห
โมชิ เหลี่ยมสู้เขาไม่ได้เลยอะโหมึงเล่นเหี้ยอะไรวะ
สองทีจากลิมิตครับ จังหวะนี้ล็อกได้หนึ่งครั้งอีกครั้งหนึ่งยิงเข้าที่เดิมแล้วจบเลยครับ ความคมตรงนี้ครับพี่แจ็ค
แล้วเหลือ3 คนแล้วตอนนี้ ลิมิตตอนนี้ก็ kill ค่อนข้างเยอะนะ7 kill ครับเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นที่เปิด
ครับ
damage ให้เพื่อนได้ค่อนข้างดีเลยครับ
เดี๋ยวที่เราฝั่งตรงนี้ก็จะมีโจนะนะครับที่7
เหี้ย
kill เหมือนกันแต่ว่า already โดนรูดตรงนี้มาจากตัวพูนาครับวิ่งได้ดีครับ แล้วโจนะระเบิดใส่โปเตเต้มาจะเก็บ kill เพิ่มไม่โดยเนี่ยโจนะจังหวะชาร์จตรงนี้เจอโอกาสชาร์จคืนก่อนครับชาบัตเตอร์สวนมาเหลือแค่ก๊อตคูดคนเดียว
สวยกุด
เหมือนว่าเอียรีนาจะออกนำยาวๆเลยครับตอนนี้มีโอกาสจะขึ้น 5-3 ด้วยครับ ถ้าได้7ก่อนก็จะเป็นการจบเกมแรกไปครับ
ทางด้านของเอรีนานี่เลือดน้อยด้วยนะแต่ว่าคนเยอะกว่าครับแล้วก๊อตคูดโดดลงมาด้านล่างแล้วครับขยับเข้ามาครับภูนะพยายามจะปิดงานแต่ว่าก๊อตคูดก็พยายามที่จะดึงเชิงอยู่ครับ
เขากดดันมากนะที่เขาเจอกับเราอะเราเล่นง่ายกว่าเขานะผมบอกให้แต่เล่นไม่ได้เฉยเลย
ไม่ยอมล้มง่ายๆครับแล้วหันมาสวนด้วยแต่ว่าก๊อตคูดก็เจ็บหนักจัดและเรียบร้อยครับเอรีนาขยับนำเป็น5-3ครับ
ใช่ครับดูดีนะ ดูดีนะครับในจังหวะตรงนี้ครับตัวยารีนาคือมันเริ่มต้นจากลิมิตที่ซัดได้แม่นแหละครับ
ครับ
พอตัดได้ก่อน1คนนี่เรียบร้อยเลยครับตัวฝั่งอีวอฟินิกก็ไม่มีคนที่คุมในเรื่องของแนวกว้างแล้วแผนที่เมื่อสักครู่เนี่ยในเรื่องของ sniper สำคัญมากนะครับ
ใช่ครับ ถ้าเปิด damage ได้ก่อนนี้ทำให้เพื่อนค่อนข้างจะได้เปรียบเพราะว่าฝั่งตรงข้ามก็จะเสีย timing เสียยาด้วยครับ
เสียคนด้วยบางครั้งนะ
ใช่ครับ
เหลืออีก2ราวครับเอรีนาเพื่อเอาแต้มมาตรงนี้ก่อน1แต้มแล้วลุ้นเข้ารอบไปด้วยกันกับตัว EVOS Phoenix ครับ
จบแล้วจบแล้ว
ถือว่าทำได้ดีมากๆเลยครับที่ได้เข้ามาปะทะกับทีมใหญ่ๆนะเอรีนาครับใหญ่จริงๆก็ใหญ่ทั้งคู่นะแต่ว่าทางด้านของ
ครับ
EVOS Phoenix ก็เรารู้มือกันอยู่ว่าผลงานเขาค่อนข้างโดดเด่น ครับแล้วก็ผู้เล่นมากประสบการณ์
ครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ทำให้ EVOS Phoenix นี่ยืนยาวมาคือเรื่องมาตรฐานด้วยนะ
ใช่ครับ
ที่เขาทำได้ดีในทุกๆซีซั่นครับแทบจะไม่มีซีซั่นไหนที่ฟอร์มตกเลย
ใช่ครับ คือจริงๆต้องบอกว่า EVOS Phoenix เนี่ยที่1ที่2มาตลอด ไม่เคยไปอยู่ที่3เลย
ครับ
โอ้สุดจริงครับทีมนี้
แชมป์ก็มาหลากหลายครั้งนะครับ
ใช่ครับ
ก็มีอารีนาเนี่ยนะครับที่ไปตัด double แชมป์แกได้นะแล้วแกก็สวนกลับมาทีเดียวเลยนะครับ
ใช่ครับ เอรีนาก็ทำดีครับวันนี้ครับเอรีนาครับ
แพ้ไปแล้ว
โอ้แล้วไปน็อกทางด้านของก๊อตคูดมาได้ครับลิมิตครับเราได้ซ้ำด้วยครับตอนนี้ทางด้านของ EVOS Phoenix เหลือ3คนแล้วครับ เอรีนาก็ขยับเข้าไประยะประชิดแล้วปาดซองชาร์จไปแต่ยังไม่ได้น็อกดาวน์ครับแล้วเป็นทางด้านของภูนะที่ไปกดน็อกดาวน์ไป2คนเลยทีเดียวครับ
ระเบิดครับ ใส่เก็บทางด้านออเรดี้ตรงนี้ไปเหลือแค่โมชิคนเดียวอีกหนึ่งครั้งครับตัวอีโวฟินิก อีอารีนาเหลือ4คนแล้วมีทุกอย่างครับโมชิที่ถูกทิ้งไว้จะบอกว่าโดดเดี่ยวมันก็ใช่เลยครับเพราะว่าต้องรับหน้าที่ในการคุมแนวกว้างให้กับทีมวิ่งไต่ ice wall มาสกายเลอร์เคลียร์ไปรู้อยู่แล้วว่าอยู่หลังกล่องตรงนั้นระเบิดลอยมาบีบให้พื้นที่ออกเสีย ice wall อีกหนึ่งครั้งครับรอดยากเหลือเกินครับโมชิตรงนี้แล้ว 6-3 ไปแล้วพี่แจ็คครับ
ปืนทั้ง4คนนะหันไปหาเขาคนเดียวเลยครับตรงนี้รอดยากครับ
ครับ
เราขึ้นมาเป็น match point เลยครับทางด้านของเอรีนาครับ
โอ้โหแล้วมาตัดสินกันที่เขื่อนด้วยนะ กลายเป็นว่าดูไปดูมาถึงราวที่10ตรงนี้นี่แม้ว่าความสามารถอีวอฟินิกส์ดูจะเหนือกว่าในเรื่องความสามารถเฉพาะตัวแต่การชาร์จหรือว่าการคุมพื้นที่กลายเป็นเอรีนานะครับวันนี้
ไอชีมเล่นไม่ได้
ครับ
มันเสียเหลี่ยมไอ้ลิมิตไอ้เหี้ย
เอรีนาเรียกได้ว่าทำการบ้านวางแผนกันมาค่อนข้างดีในวันนี้ครับ
สู้ สู้ลิมิตไม่ได้เลยอะไอ้ดูดิอ่ะดู
กลายเป็นสกอร์ที่
ผมจะให้ดูเนี่ยดูดิดูไอชิมันเล่นดิ
แฟนคลับอาจจะเซอร์ไพรส์อยู่นะสกอร์นี้ ครับขยับขึ้นมานำเป็น 6-3ครับตอนนี้ครับเอรีนาถ้าชนะอีก
เมื่อกี้ผมไม่บ่นมันอะ
win นี้ก็เท่ากับว่าได้ไปก่อนเลย 1แต้ม
ดูมาเล่นดิ
โปเตเต้กำระเบิดมาคู่ออเรดี้เลยครับชนกันอยู่นอกเขื่อนครับตรงนั้น แล้วออกัสโดนทางด้านโมชิเคาะไปแต่ว่าไม่มีจังหวะจะซ้ำเลยครับออกัสก็เลือกที่จะเคลื่อนที่เร็วหลบเข้าไปทางด้านในก่อนออเรดี้เก็บโปเตเต้ได้ครับชาบัตเตอร์เคลียร์มาตรงนี้แล้วก๊อตคูดจะชาบัตเตอร์แต่ว่าตัวออกัสสะบัดใส่เข้ามาก่อนครับก๊อตคูดกลายเป็นล่วงไป2คนเลยจำนวนคนเสียเปรียบน้อยกว่า 1ครั้งครับตรงนั้นภูนะโดนระเบิดมาตรงนี้แค่ครั้งหนึ่งยังไม่ถึงกับตายครับหลบเข้ามาอ้อมมาทางด้านนอกแล้วกำลังจะชุบตรงนี้ตัวโจนะเขาไม่ยอมไม่ชุบเลยครับระเบิดเข้ามาปิดทางด้านตัวโจนะเพิ่มอีกด้วยครับเหลือแค่โมชิคนเดียวอีกแล้ว
อีกอย่างมันไม่มีตัวหน้าชนด้วยนะมันไม่มีตัวหน้าชนเขาด้วย กะแล้ว
แล้วโมชิแบบนี้ดึงเพื่อนไม่ได้ด้วยแล้วไปโดน damage แบบนี้เรียบร้อยครับ
จบเลยครับ
เนี่ยต้องดูช็อตที่ทางด้านของก๊อตคูดเข้าไปชาร์จทางด้านของออกัสที่เลือดน้อยมาก
ครับ
แต่ด้วยการเป็นซองชาร์จของออกัสทำให้สามารถพลิกสถานการณ์ที่ตัวเองเสียเปรียบกลับมาปิดน็อกดาวน์ทางด้านของก๊อตคูดมาได้นี่แหละครับคือซองชาร์จหรือ Charge Buster
ใช่ครับถือทั้งคู่นะ
จะแพ้เอาด้วยวันนี้ผม
ครับ
แต่ว่าจังหวะที่มันโดนเซอร์ไพรส์แหละครับคือกะว่าเขา
บอกให้ คอยดูดิ
snap ออกมาเราก็จะ snap คืนเขาเหมือนกันเนี่ย
เล่นแบบเนี้ยจะแพ้เขาเอาด้วย
มันกลายว่าโดนก่อนแล้ว damage มัน